นี่คือหมาป่า dire wolf ที่ควรจะสูญพันธุ์ตั้งแต่ หมื่น ปีที่แล้วไปนะครับ แต่ตอนนี้น้อง สอง ตัวนี้โรมูลัสกับเรมุสกำลังวิ่งเล่นอยู่ครับ ใครจำได้เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ผมเพิ่งทำคลิปที่เขาเอาหนูไปปรับพันธุกรรมให้เหมือนกับแมมมอธใช่ไหมครับ บริษัทเดียวกันเลย Colossal Biotech ล่าสุดออกมาให้ดูครับว่าเขาสามารถเอายีนของ dire wolf ถ้าใครไม่รู้จักนะครับ คิดภาพแล้วกันว่าเหมือนหมาป่าโลกันที่อยู่ใน Game of Thrones นะครับ เขาไปเก็บซาก ดี เอ็น เอ มาครับ และนำมาศึกษาศึกษาเสร็จแล้วตอนนี้ครับ เขาเอายีนพิเศษที่อยู่ในหมาป่าของ dire wolf เอามาใส่ในหมาป่าของโลกเราปัจจุบันนี้นะครับ และใส่เสร็จปุ๊บเอาไปให้แม่บุญธรรมก็คือหมาป่าจริงๆอ่ะอุ้มบุญให้ครับ เสร็จแล้วคลอดออกมาครับ เป็นหมาป่า dire wolf สองตัวนี้ครับ โดยสองตัวนี้มีชื่อว่าโรมูลัสกับเรมุสเป็นเพศผู้ทั้งสองตัวครับ อายุ หก เดือนและตอนนี้คือโครงสร้างแข็งแรงมากครับ และล่าสุดครับมีน้องสาวมาใหม่ตัวหนึ่งชื่อคาริซี่ครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือเจ้าน้องหมา สาม ตัวนี้ ตอนนี้ถึงแม้ต่อให้เขาถูกเลี้ยงด้วยคน แต่พอเขาโตขึ้นตอนนี้เขามีพฤติกรรมที่ชัดเจนเลยครับว่าเขากลัวมนุษย์ไม่เข้าใกล้มนุษย์ และมีการใช้ชีวิตแบบสันโดษมากๆครับ นี่คือจุดนวัตกรรมที่มนุษย์เราทำไม่ถึงทุกวันนี้แล้ว ถ้าใครอยากรู้เพิ่มเติมลึกขึ้นใช่ไหมครับว่าเขาใช้อะไรตัดต่อลองมาดูคลิปผมนะครับ ผมเคยทำเรื่อง CRISPR การตัดต่อพันธุกรรมครับ ใครจะไปรู้ครับเพื่อนๆว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราคุยกันเรื่องหนูแมมมอสสัปดาห์นี้เรามีหมา werewolf ที่สูญพันธุ์ไปแล้ว หนึ่งหมื่น ปีที่แล้วกลับมาวิ่งได้ ไม่แน่นะครับ บริษัทนี้อาจจะทำลูกไดโนเสาร์วิ่งอยู่หลังบ้านก็เป็นได้ครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่าไงครับ ผมอยากฟังความคิดเห็นทุกคนว่าแล้วหลังจากนี้มันจะมีอะไรมาอีกมาแชร์กันใต้คลิปนี้นะครับ และเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผม